สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องลำไยพาเที่ยวนะครับ วันนี้รับบทเป็นคนพาเที่ยวครับ เราจะมาเที่ยวที่กาญจนบุรีกันนะครับผม
ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ
เราจะไปกันเลยนะครับบาย
สวัสดีค่ะทุกคน อย่างที่น้องสองคนเมื่อกี้บอกนะคะ ว่าลำไยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่เราจะไปอ่ะมันอยู่ในเขื่อนของศรีนครินทร์เนาะ เป็นแบบคล้ายๆอารมณ์แบบติดเกาะ มีใครเคยดูคิดถึงวิทยาปะ ประมาณนั้นเลยค่ะทุกคน เป็นโฮมสเตย์กลางน้ำเนาะ ชื่อที่พักนะคะคือ Sweethome floating house ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลย
ที่เห็นกูเที่ยวบ่อยๆอ่ะ กูไม่ได้รวยนะ กูแรด
ไปค่ะทุกคนเริ่มการเดินทางได้เลย ทุกคนนี่นะคะ เมื่อเราขับรถมาเรื่อยๆเนาะเราเปิด GPS มาได้เลยเนาะว่า ท่าขนานยนต์นะคะ ในอำเภอศรีสวัสดิ์เนาะใช่แล้วก็ขับรถมาตึ๊ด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 ใช่แล้วก็ต้องเอารถขึ้นแพก่อนนะคะ เสียค่าบริการคันละ60 บาทเนาะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่แพขนานยนต์ ว้าว
เมื่อเราเอารถข้ามแพขนานยนต์มาแล้วนะคะ เราขับตรงมาประมาณ 200 เมตรเนาะ ก็จะเจอกับดารัตรีสอร์ท ใช่ค่ะ เราเอารถไปจอดไว้ที่ดารัตรีสอร์ทได้เลย เพราะว่าทางที่พักเขาจะดีลกับทางรีสอร์ทไว้แล้วว่า เราสามารถไปจอดรถที่นี่ได้นะ แล้วก็จะมีคนดูแลให้นะคะ เราลืมบอกไปทุกคน ก่อนมาถึงเนาะ เราก็โทรแจ้งที่พักไว้ก่อนเลยเนาะ ว่าเราใกล้จะถึงแล้วนะ เขาก็จะได้ขับเรือขับแพ ถ้าเรามาหลายคนน่ะ เราก็จะได้นั่งแพใหญ่นะ อย่างที่ตามในรูปนี้เลยนะคะทุกคน แพเนี้ยมันใช้เวลาประมาณเกือบ 20 กว่านาทีนะคะ กว่าเราจะเข้า เอ้ย <laughs> กว่าเราจะนั่งไปถึงที่พักนะ ก็คือไม่เป็นไรชิลๆค่ะทุกคนใช้ชีวิตแบบ slow life นะคะ นั่งกินลมชมวิวแบบชมไปเรื่อยๆเนาะบรรยากาศแบบโน้นแบบนี้นะ แต่ถ้ามากัน2คนใช่ไหม เขาก็จะมีแบบเป็นเรือป๊อกแป๊กเนาะเขาเรียกว่าเรืออะไรอะไม่รู้สิเราเรียกเรือป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะนั่นแหละ มันก็ใช้เวลาประมาณแค่10นาทีเองนะคะ เพื่อที่จะไปถึงที่พักของเรา เย้ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ หลังจากที่เรานั่งกินลมชมวิวมาเนาะนี่ไม่ไงเป็นไงประมาณนี้อ่ะทุกคนดูเป็นไงเลิศปังค่ะ เยี่ยม ทุกคนเดี๋ยวขอลำไยอธิบายสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับที่พักนิดนึงเนาะในตามคลิปนี้เลยนะคะ ประเภทพวกไฟส่องสว่างนะคะ เปิดประมาณ 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็พัดลมเขาจะมาเปิดให้ประมาณ 2 ทุ่มนะคะ ส่วนใครจะชาร์จแบตคือต้องรอตอนเช้านะจ๊ะ สิ่งที่ต้องเตรียมมานะคะก็คือไฟฉาย power bank ผ้าเช็ดตัวนะคะ แล้วก็ขนมกินเล่นนะคะสำหรับคนที่กินเยอะ แล้วก็ตอนเช้าจะมีพระมาบิณฑบาตนะคะ ประมาณ 7:30 นะคะ ถ้าใครอยากใส่บาตรก็คือเตรียมแนะนำเป็นอาหารแห้งนะคะ ส่วนราคาห้องพักก็ตามที่เราแจ้งในคลิปนี้เลยนะคะ ราคาจะประมาณนี้ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปที่ Facebook ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นให้ทางด้านล่างเนาะ
ค่ะทุกคนอันนี้คือเรือที่เรานั่งมานะคะ เดี๋ยวเราพามาดูภายในบริเวณรอบๆเนาะ เพราะว่าเราได้เหมาแพไปแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพื้นที่ส่วนกลางนะคะ มีโต๊ะให้นั่ง เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆ อันนี้เป็นเหมือนโต๊ะนั่งกินข้าวเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องดื่มเนาะ สามารถสั่งกับเขาได้เนาะ
อะไรวะติดข้อแพ้เลยวะ ประกอบการปลาไม่กัด
อันนี้เดี๋ยวเราพามาดู บริเวณหน้าที่พักของเรา ดีเล่นน้ำไหม นอนเนี่ย พบคนนอนต้องการคนนวด1คน ใช่อันนี้ก็จะเป็นมุมบริเวณนี้เนาะ อันนี้ก็ ประมาณนี้ เราชอบมากมุมเนี้ย เราพามาดูห้องพักเนาะมีทั้งหมด4ห้อง อันนี้ห้องของลำไยเองเนาะก็ค่อนข้างที่จะรกนิดนึงเพราะว่าเอาของเข้ามาเก็บแล้วนะคะ เป็นเตียงคู่เนาะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นเตียงเดี่ยวอีกหนึ่ง ห้อง ใช่ค่ะ เราขออนุญาตล็อก ห้องนี้ก็ <laughs> ค่อนข้างรกนะคะ <laughs> เราพามาดูห้องน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำผู้ชายนะคะ ก็ประมาณนี้ เป็นพื้นไม้เหมือนกันหมดเลยนะคะ มีนี่ ประมาณนี้เนาะ ใช่ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำผู้หญิง ก็คล้ายๆกันเนาะ ใช่ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นหลังบ้านของเรานะคะ ก็ประมาณนี้เนาะเราเหมาไปก็ประมาณราคา 3,500 บาท ได้4ห้องแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ส่วนตัวของเราเลยเนาะใช่ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆนิดนึง นี่นะคะประมาณนี้นะคะวิวจากหน้าต่างห้องเราเนาะ ทุกคน ก็จะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่ ต้องการจะมาพัก แบบ โฮมสเตย์นะคะ แบบพักผ่อนธรรมชาติ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะคะ ขอแจ้งก่อนว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้า แล้วเขาที่เนี่ยเขาจะเปิดไฟให้ใช้ ตั้งแต่ 7:30 7 โมงเช้าเนาะ 7:30 ถึง 4 โมงเย็นนะคะ เพราะที่เนี่ยจะเป็นใช้แบบพลังงานแสงอาทิตย์จากไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เนาะก็คือต้องประหยัดนิดนึงนะคะ ใช่ เราว่าเรา โอเคมีโอกาสรอบหน้าเราจะกลับมาอีกเพราะว่าเรารู้สึก happy มากลมเย็นนะคะมันไม่ได้ร้อนนะทุกคนถึงมันจะช่วงเมษาเนาะแต่มันก็ไม่ได้ร้อน เนี่ยดูดิลมพัดเห็นปะ
ลำไยเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ สัญญาณโทรศัพท์เนาะ DTAC ไปหวันเลยค่ะ AIS กับ True Move คือมีสัญญาณอยู่นะคะ
กระโดดเลย
กระโดดดิ
มันไม่มีแบบลังเป้าเหรอ
ไปโหงได้ไงเรา ไปดึงเนี่ย
ไอ้ว่าปล่อยมือปล่อยมือ มันไม่กล้าเว้ยไม่กล้า
มันจะลง
ลงไปไหน จะขึ้นหรือจะลง จะขึ้นหรือจะลง อ๋อลงที่ไหมนี่
ไม่ต้องมีที่ลังเป้า
เดี๋ยว
20 เมตร
เดี๋ยวตรงนี้
ไม่มีตะข่ายข้างล่าง
ไม่มีตัวลังเป้าเหรอ
ไม่หา
เป็นกบเลย
เดี๋ยว หน้ามานี้มันไม่หลับ
ไอวิวไปดิวิวไปดูที่มาดิ
ดูได้มี
มาเล่น
20 เมตรไหม
เอายังอ่ะ เร็วเร็ว
1 2
ได้อีก
เพื่อนร่วมทางกลางเขาหมู่ดาวเรามาพบกัน ต่างกลุ่มต่างทางฝันแต่เราก็เพื่อนกัน ร่วมเส้นทางชีวิตเส้นทางท้องถนนกัน จุดมุ่งหมายเรานั้นร่ วมกันร่วมกันร้องเพลงในวันที่มีเรา จะไปทะเลหรือว่าภูเขาเราก็เอาด้วยกันทั้งนั้นก็เวลาที่เธอมีฉัน ฉันมีเธอแค่นั้นก็พอไม่ต้องมีแผนแค่มีเพียงมือและแขนกอดกันให้แน่นแน่นแน่นมาสิเป็นแฟนซิ่งมอเตอร์ไซค์คลาสสิกเครื่องยนต์กระจุกกระจิกแต่ไม่ต้องกลัวพี่มีเทคนิคขับรถคลาสสิกมันต้องเข้าใจนะ และรักมันจริง โอนานานา นานานา เพื่อนร่วมทางกลางเขาหมู่ดาวพราวมาพบกัน ต่างกลุ่มต่างทางฝันแต่เราก็เพื่อนกัน ร่วมเส้นทางชีวิตเส้นทางท้องถนนกัน จุดมุ่งหมายเรานั้นร่วมกันร่วมกันร้องเพลงในวันที่มีเรา จะไปทะเลหรือว่าภูเขาเราก็เอาด้วยกันทั้งนั้นก็เวลาที่เธอมีฉัน ฉันมีเธอแค่นั้นก็พอไม่ต้องมีแผนแค่มีเพียงมือและแขนกอดกันให้แน่นแน่นแน่นมาสิเป็นแฟนซิ่งมอเตอร์ไซค์คลาสสิกเครื่องยนต์กระจุกกระจิกแต่ไม่ต้องกลัวพี่มีเทคนิคขับรถคลาสสิกมันต้องเข้าใจนะ และรักมันจริง โอนานานา นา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  เพื่อนร่วมทางกลางเขาหมู่ดาวพราวมาพบกัน ต่างกลุ่มต่าง
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
โดดลงไปดิ
เพื่อนร่วมทางกลางเขาหมู่ดาวพราวมาพบกัน ต่างกลุ่มต่างทางฝันแต่เราก็เพื่อนกัน ร่วมเส้นทางชีวิตเส้นทางท้องถนนกัน จุดมุ่งหมายเรานั้นร่วมกันร่วมกันร้องเพลงในวันที่มีเรา จะไปทะเลหรือว่าภูเขาเราก็เอาด้วยกันทั้งนั้นก็เวลาที่เธอมีฉัน ฉันมีเธอแค่นั้นก็พอไม่ต้องมีแผน แค่มีเพียงมือและแขนกอดกันให้แน่นแน่นแน่นมาสิเป็นแฟนซิ่งมอเตอร์ไซค์คลาสสิกเครื่องยนต์กระจุกกระจิกแต่ไม่ต้องกลัวพี่มีเทคนิคขับรถคลาสสิกมันต้องเข้าใจนะ และรักมันจริง โอนานานา นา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  เพื่อนร่วมทางกลางเขาหมู่ดาวพราวมาพบกัน ต่างกลุ่มต่างทางฝันแต่เราก็เพื่อนกัน ร่วมเส้นทางชีวิตเส้นทางท้องถนนกัน จุดมุ่งหมายเรานั้นร่วมกันร่วมกันร้องเพลงในวันที่มีเรา จะไปทะเลหรือว่าภูเขาเราก็เอาด้วยกันทั้งนั้นก็เวลาที่เธอมีฉันฉันมีเธอแค่นั้นก็พอไม่ต้องมีแผนแค่มีเพียงมือและแขนกอดกันให้แน่นแน่นแน่นมาสิเป็นแฟนซิ่งมอเตอร์ไซค์คลาสสิกเครื่องยนต์กระจุกกระจิกแต่ไม่ต้องกลัวพี่มีเทคนิคขับรถคลาสสิกมันต้องเข้าใจนะ และรักมันจริง โอ้นานานา นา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 
ทุกคนลำไยลืมบอกไปว่าอาหารเย็นอะทางที่พักเขาจะแจ้งเมนูมาเนาะถ้าเราไม่ได้ทำไปหรือว่าพกไปก็คือสามารถสั่งกับทางที่พักได้เลยนะแล้วก็น้ำพริกกะปิกับปลาทับทิมนึ่งมะนาวอร่อย และแล้วเราก็ต้องจากกันแล้วนะคะที่นี่โอ้ยเสียดายมากจองไว้แค่คืนเดียว มีโอกาสรอบหน้าลำไยจอง2คืนแน่นอนค่ะกลับมาอีกแน่นอนหลงรัก มาเหอะมาแล้วจะหลงรักจริงๆทุกคนชอบมากชอบจริงๆคุ้มค่าแก่การเดินทางมากค่ะทุกคนโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่ดูกันจนจบเนาะบ๊ายบาย อ่ะลำไยเพิ่มเติมให้นิดนึงเดี๋ยวลำไยแปะรูปทุกรูปนะที่แบบ ว่ามันดีมันเลิศอ่ะเดี๋ยวลำไยแปะไว้ท้ายคลิปเนาะเอาไว้ดูกันเรื่อยๆเพลินๆนะคะ
15 ปี ที่ตายเฮา ต่างแดนนี้ จงเอ็นดู ผู้ข้าน้อยที่คอยกลับมา เอาคนไทยย้ายกันไปทุกถิ่นทุกทาง จงหักกันเด้อ ใจดำเฮานา15 ปีที่ตายเฮาเสียดายเด้ เอาเพ แสนเสียดายสู้เจ้าผู้ลา เรือนเคยอยู่ เคยนอนต้อง ก่อนจำลา ตะให้ตะนา น้ำตาไตไหล15 ปี ที่ตายลอเสียแดนเมือง ไป โรงเรือ ทางน้อยรู้สุขสบาย แข่งตา ได้สร้างมาบ้านเมืองให้ไว้ บัดนี้จากไกล ไปเสียน้ำตา